ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องน้องสุพจน์นะครับนี่ นี่ครับวันขึ้นบ้านของน้องครับนี่โต๊ะจีนของน้องๆนะครับ เพื่อนของน้องที่จะมาร่วมงานนะครับนี่ จัดสวยๆนะครับ ถือว่าสวยนะครับนี่ ดินก็แฉะครับเพราะว่าเมื่อวานฝนตกอย่างหนักเลยครับ ประมาณตีสามตีสี่นี่อู้เทมาอย่างหนักเลยครับ ฝน ดินแฉะหมดเลยครับตอนนี้ นี่ผลไม้นะครับ สวยๆนะครับนี่ จัดไว้ในดินไม่ได้นะครับเดี๋ยวน้องช้างจะไม่กินครับเขาจะเหยียบทิ้งนะครับ เราเลยต้องไปเอาเตียงมาเนี่ยเตียงนี้ไปเอามาจากวัดนะครับ เอาเตียงมาจากวัดนะครับไป ขอหลวงพ่อแล้วก็จะถวายปัจจัยหลวงพ่อตอนเอาไปคืนนะครับ ให้น้องกินดีๆเลยครับนี่ เพื่อนน้องนี่ครับถือว่าจัดได้สวยดีนะครับ ครับผลไม้ครับ นี่ครับมีแตงกวาด้วยครับมีอ้อย มันแก้วสับปะรดแตงโมนะครับ เออกล้วยนะครับกล้วยเป็นหวี กล้วยนี่หวีโคตรสวยครับ กล้วยหวีสีสวยครับ นี่เราจะให้น้องช้างแบบยืนอ้อมอย่างนี้นะครับอ้อมปึ๊บอย่างนี้มาเลยครับ ให้น้องเออยืนกินอ้อมเลยนะครับ อ้อมโต๊ะเลยนะครับ สวยครับ <laughs> นี่ครับ สวยเลยครับ อันนี้เป็นป้ายของน้องนะครับนี่ เป็นบ้านนะครับนี่บ้านของน้องสุพจน์นะครับ นี่ก็เป็นที่เขาทำพิธีนะครับนี่ข้างล่าง นี่เป็นที่อาจารย์อยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมของบ้านนะครับ ขนาดเจ็ดคูณแปดนะครับนี่ เอาครับ เดี๋ยวก็มาช่วยงานของเราครับนี่ ดูครับดีชื่อป้ายครับบ้านคุณธรรมครับนี่ มีชื่อน้องสุพจน์ด้วยครับ ทำได้สวยมากเลยครับเป็นพี่ชายนะครับฝีมือพี่ชายเองนะครับ สวยมากเลยครับ นี่การมาดูโป่งไว้ข้างๆเลยครับนี่ นี่ก็เป็นที่เขาจะนั่งทำพิธีนะครับ นั่งทำพิธีข้างล่างเนี่ยครับ บ้านสุพจน์โอ้ ครับเวลาตอนเช้านี่แดดส่องเลยครับบ้านของน้องนี่ แดดจะส่องเข้ามาครับนี่ ตอนเช้านี่จะร้อนนิดนึงนะครับใน บ้านของน้องสุพจน์ ว่าแดดจะส่องครับว่ามันสูงนะครับ มันสูง ชื่อป้ายครับสวยๆครับนี่บ้านคุณธรรมครับ นี่ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่มาเออ ช่วยสร้างบ้านน้องจนสำเร็จได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณคุณยายคุณป้ากรขอบคุณคุณพี่นายครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจมา ช่วยจนบ้านของน้องเสร็จนะครับนี่ น้องจะได้มีที่หลบฝนแล้วครับตอนนี้ จะได้อยู่แล้วครับขึ้นบ้านเสร็จก็จะได้อยู่เลยนะครับ นี่เหมือนจะฝนมาอีกมั้งฟ้านี่ ครึ้มแต่เช้าเลยครับ ฟ้านี่ นี่ครับ
ดูดิ แล้วทำไมไปแยกตู้ล่ะ
นี่ นี่ลูกพี่ควานครับ
โอ้ย
นี่กำลังทำที่ไว้มัดนะครับมัดผูกแขนนะครับที่ผูกแขนนะครับ เป็นคนแก่ของหมู่บ้านเลยอันนี้ก็เป็นย่านะครับนี่ เป็นย่าของเราเป็นเจ้าของของน้องสุพจน์ของเราครับ นี่เป็นขนมจีนครับนี่นี่ไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โชว์เลย โชว์เลย นี่
เตรียมงานเตรียม
น้ำยาเรามีลูกชิ้นด้วยครับนี่ครับน่าอร่อยมากเลยครับ
เครื่องเครื่องนะ
นี่ก็เป็นเครื่องเส้นนะครับ เครื่องเส้น
ก็บบุเซ็ง โอ้ย
นี่เป็นภาพโดยรวมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องสุพจน์ของเราด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีนะครับ